สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับทุกคนซึ่ง วันนี้ตามที่ผมบอกเลยว่าวันนี้เราจะเอาตัวใหม่ของเรานี่แหละค่ะพันหนึ่งซึ่ง เอ่มจากการ Clockman Block Speed กับอันนี้ Legendary ของอันนี้คือ Legendary เหมือนกันนี่ Move Able นี่คือ Move Able แล้วก็ Splash เป็นสายน้ำส่วนนี้คือเป็นสายแสง แต่ไมโครเวฟล่ะ แสงเหมือนกัน ไม่ใช่ นี่ไงเป็นแสงเหมือนกัน นี่น้ำ อันนี้ก็น้ำแต่ผมต้องการที่จะเลือกว่าตัวไหนควรที่จะออกไปมากที่สุดเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปแต่ ผมว่านะ ตัวบอลก็น่าจะ ไม่ควรออกไป แล้วสรุปผมจะเปลี่ยนกับตัวไหนดีเนี่ย ราคาตั้งพันหนึ่งถ้าผมเลือกกับตัวควักคงไม่ดี แน่เลยวันนี้เราจะมาเล่น Endless Mode ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวที่ damage ของมัน damage สองพันเลยเหรอเทียบกับคอก ตั้งสองพันเหมือนกันน่ะ อัปเกรดปุ๊บ หกพันอันของคอก เจ็ดพัน อันนี้จะ อืม โอเคทุกคนผมว่า ผมไป Endless Mode กันเถอะทุกคนไป Let's go ไป Endless Mode กัน เราต้องไป Endless Mode ก่อน แล้วตัวนี้ผมจะเลือกที่จะเปลี่ยนก็คือ ไมโครเวฟคิดว่าผมจะเลือกใช่ไหมล่ะทุกคน ใช่แล้วครับ เพราะวันนี้จะเล่น Endless Mode ครับทุกคน หืม ตัวนี้ผมจะต้องสลับกับไมโครเวฟแต่ไงว่านะ ตัวบอลมี damage สามพันแต่ไมโครเวฟมี damage แค่สองร้อยห้าสิบเอง ซึ่งที่เท่ากับตัวบอลตัวบอลมีมากกว่าค่ะทุกคนนั้น bye แล้วก็มานี่กัน โอเค let's go to Toilet Fortress เอ๊ะ มันคุ้นๆช่างมาเถอะป่ะ let's go ไปกันเลย มา quest เป็ดยี่สิบห้า unit ไปเลยไปเลยต้องเข้าตรงนี้ครับ Toilet Fortress ดูซิว่าวันนี้จะถึงกี่ wave ครับทุกคน ถ้าวันนี้ถึงหลาย wave อะ แน่นอนว่าต้องเยอะแน่นอน ต้องเยอะแน่นอน โอเคทุกคน ฮะ วาง วาง ตอน Endless Mode wave แรกกับ wave สุดท้ายผมจะวางเป็น ไม่รู้ว่าจะวางอะไร ตอนแรกก็วางเป็นตัวกากๆก่อนดีกว่า นี่รอเงินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โดเทกะ damage ไอ้สามพันอันนี้แค่หนึ่งร้อยเอง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ตัวบอลยังไม่ได้ตีสักหน่อยเลย บอลตัวเลเซอร์ตรงนี้ นี่เป็นไงทุกคนดูสิ นี่ แล้วพอครบหนึ่งพันปุ๊บผมจะซื้อตัวนี้ทันที ตัวที่แบบ ถ้าไม่เลงนั้นเนี่ยสองพันอะ cooldown เท่าไหร่ cooldown สองเองที่เท่ากับ spider cooldown หนึ่ง spider cooldown น้อยกว่า ถ้าเทียบเข้ากับ spider นะ นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะทุกคน ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็แบบผ่านไปได้แบบสีสวยครับทุกคน เปลี่ยนเป็นตัวใหม่มันจะถนัดไหมเนาะ เนี่ยละอีกคำถามหนึ่ง นี่ เว็บแปด กูไปไม่ได้ไม่เยอะนี่ หมดเว็บไม่จำกัดอย่างนี้ ยากแน่ๆเลยผมว่า แต่ตัวต่อไปผมจะวางเป็นคอกแล้วกันนะ ตัวที่ดีมากเลย รอเงินรอเงิน นี่ครับผมต้องการคอกเลย จะได้เล่น Endless Mode ได้แบบชิลๆต้องเล่น Endless Mode ได้แบบชิลๆ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไม่วางตัวคอกนะทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น นู่นครับไปนู่นแล้วครับมันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยมันจะแบบมันจะแบบอย่างนี้ไปเลยทุกคนดูนะมันจะแบบ มันจะแบบอย่างนี้เลยฟี่ไปถึงป้อมแล้วป้อมแตกผมตาย ยังไงก็แพ้ถ้าผมไม่ยอมวางตัวนี้ อือหือ นี่ อัปเกรดอีก เดี๋ยวครบพันผมจะลองมันตัวนี้ดูซิว่า damage จะดีหรือเปล่า จะดีหรือว่าแย่เราไปดูกัน เดี๋ยวผมขอรอเงินแป๊บซึ่งตอนนี้มันแบบ easy มากเลยนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว minigun minigun มาไวมากมาไวมาก โอ้มาไวเกินมาไวเกิน ตัวต่อไปผมจะวางเป็น กุหลาบ toilet ครบพันละ เฮ้ยโหดมากเลย แต่ cooldown นานไปหน่อยนะครับพี่ โหดจริงโหดจริงโหดจริงเหมือนแบบตัวเหมือนกันเลยเป็นตัวระเบิดชนิดหนึ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้ดู ผมมีตัวระเบิดแล้ว ผมมีตัวนี้เป็นเป็นตัวระเบิดตัวนี้ก็เป็นตัวระเบิดเหมือนกันเลยทุกคน อือ อือ จัดการแบบรวดเร็ว โอ้โหดมาก เกตราคาแพงไปหน่อยนะครับพี่ บิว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 เรียบร้อย นี่อัปเกรดอีก หายแบบพริบตาครับพี่ พี่เก่งมาก ดูสิทุกคนมันเหมือน Skibidi Toilet ก็จริงนะแต่มันเป็นฝั่งของ เรานั่นเองเพราะว่ามันทำไมต้องเป็น Skibidi Toilet มันเนียนอยู่ครับทุกคนมันเนียนอยู่ เนี่ยมันคือ Rocket Launcher Toilet ก็จริงความจริงมันคือฝั่งของคาเมล่านั่นแหละแต่แค่ปลอมตัวมาเนียนให้ Skibidi Toilet คิดว่าเป็นฝั่งตัวเอง เพื่อที่โจมตีครับทุกคน ต่อเลยครับต่อเลยอย่างนี้ก็ชนะได้แบบสวยๆ อาจจะแบบถึงกี่ wave กันแน่นะผมไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้น่าจะได้หลาย wave อยู่สิบหกละ ไม่รู้วันนี้จะได้กี่ wave เพราะว่าเมื่อก่อนเราจบกันที่ wave สามสิบกว่าเองเพราะว่าผมไม่มี Clock อีก ผมมี Clock ก็จริงเนี่ย ตัวผมแพ้ได้ไง นี่ยังไม่ชนะยังไม่ชนะ ผมจะต้องรอเงินอัปเกรดก่อนถึง wave สามสิบครับ wave สามสิบเป็นภัยอันตรายดังนั้นเราต้องมีเงินอัปเกรดไอ้ Clock นี่ก่อน Clock เนี่ยต้องมีเงินอัปเกรดเป็นตัวแรกเลยเพราะว่ามันต้องแบบไปไกลๆใช่ไหมทุกคนใช่ Clock ไปไกลได้ ตัว rocket ก็ตัวตัวอะไรนะตัวลักตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ Clock Spider ดิตัวตัวเนี่ยตัวเนี่ย Rocket Launcher Toilet คือมันจะต้องแบบไปไปไกลใช่ไหมมันสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกับ Clock เลย ซึ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนี่อัปเกรดให้ไกลขึ้น บอกเลยไกลขึ้นยิ่งดีค่ะทุกคน นี่นี่ นี่ นี่ จัดการได้แบบรัวๆผมเอาไมโครเวฟออกไปแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย นี่ นี่ หืมไกลเลยทีนี้ไกลเลยไกลเลยแบบไกลๆแบบไกลๆ นี่ เดี๋ยว Rocket Launcher จะได้อัปเกรดละ อย่างแรกคือรอเงินให้พอมันก่อน โอ้มาแบบรัวๆก็ได้เงินฟรีๆดี อย่างนี้ ก็ได้เงินฟรีกินฟรีแน่นอน โอ้ เยอะนะเนี่ย ผมว่าผมต้องเพิ่มละไว้ตัวเดียวปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้ตัวเดียวไม่ไหว ต่อครับต่อ อือหือ wave สามสิบเป็นภัยอันตรายครับทุกคน ต้องระวัง wave สามสิบไว้ให้ดีๆ แล้วตอนนี้คือได้เงินบ่อยมาก What the is that <laughs> wave นี่มัน นี่มันบ้านะ Endless Mode ผมว่า Endless Mode เขาบ้าไปแล้วเพื่อน ดู Endless Mode แปลกขนาดนี้บอสเกิดไวมาก โอ้โหจัดการบอสได้ อย่างที่ รอเงินอัปเกรดค่ะทุกคนดูปรสิตวิ่งมาหาย โอ้โหเดี๋ยวมารัวเกิน มารัวมาก แล้วคือจะรอดไหมเนี่ย คำถามเนี่ยคนเดียวจะรอดไหมเนี่ยถามก่อน คือจะให้เล่นไกลถึงไหน โอ้ดุยเบสทอยเลตทำไงดีมันไม่รอดมันไม่ตายอะทำไง อ้าว นี่อัปเกรดความไกลมันอีก <laughs> ยิงไกลยิ่งดีทุกคนยิงไกลยิ่งดี ขึ้นอยู่กับตัวแรกเลยต้องอัปเกรดแบบรัวๆ ตอนนี้ชิ้นส่วนส่วนประกอบยังไม่ครบนะทุกคนเราต้องอัปเกรด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไวมากมาไวมาก มาไวมาก อืมมาไวเกินมาไวเกิน เราเมดดีอยู่นะ อืม อืมแบบรัวแบบรัว ตายสิตายตายเลย ตาย นี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการมันต้องตายมันต้องตาย นี่ไปเลยไปเลยแบบรัวๆไปแบบรัวๆบนนี้ เท่าไหร่เท่านั้น wave ถึง wave ที่เท่าไหร่ wave เท่านั้น โอ้ตัวแรก คูดาวคนสุดท้ายจะเป็นหนึ่ง แล้วคือ คือเยอะเป็นกองขนาดนี้สู้ไหวได้ไง โว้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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับโฟร์ทอยเลต คุณจะมากันเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ ปรสิต โอ้ตายตายตายต้องตายให้หมดต้องตายให้หมดต้องตายให้หมดไปไปไปตาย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 เอออย่างนี้แหละสุดท้ายขอให้ตายขอให้ตายขอให้ตายอย่างเดียวขอให้ตายนี่แหละครับ ในสุดก็ตาย อัปเกรดตัวนี้ด้วย นี่ อัปเกรดตัวข้างหน้าให้แม็กหมดแล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการโจมตีให้มันแบบรัวๆโอ้โห หืมเดี๋ยวผมต้องอัปเกรดตัวเลเซอร์อีกแล้ว หืมโหดมาก ดู คนโคตรโหดเลย คือโหดจริง ไกลเกิน แต่ว่านะผมว่ายังไงก็ไม่ชนะอยู่ดีอะไกลเกิน เดี๋ยวก่อน สาบไป ผมจะตาย อย่าทำอย่างนี้ กับผมได้หรือเปล่าพวก Skibidi Toilet โอเค ไม่ทำกับผมหรอก นี่อัปเกรด อืม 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 วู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 ออกมาจะสแกร์ใส่ผมเลยเหรอ โอ้โห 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 เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อนครับโคตรไว ถ้าผมว่าผม Endless Mode ยังจะแพ้แน่ๆเลยนะผมมันไม่มีตัวดีๆนะผมแพ้ไปแล้วตั้งนานละโอ้ดูสิโอ้โหวันนี้เล่น Endless Mode ครับ วันพรุ่งนี้ค่อยเล่นโหมดต่อไปในโหมด medium นะครับ อยากลอง Endless Mode ด้วยตนเองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ดูประสบการณ์การเล่น Endless Mode ดีขึ้นเยอะเลยเล่นคนเดียวปกติจะได้ไม่กี่ wave ใช่ไหมทุกคน คือว่ามันไปไกลเกินไปไหม เอ้ยหยุดก่อน ไปไกลเกินโหในสุดก็ตาย นึกว่าจะไม่ตายซะละใจหายเลย ไปเลยรอไปเรื่อยๆค่ะทุกคนไปเรื่อยๆไปโอ้โห no no โอ้ no บอส Toilet มาเป็นกองอย่างนี้ ผมจะเล่นยังไงเนี่ยและแถมหลับนานซะด้วยสิตัวเลเซอร์ผม โอ้ my god เยอะเกิน เยอะมาก โอ้ my god โอ้ my god ขึ้นดูฝุ่นเลือดเยอะมาก โอ้ my god โอ้โหบอส Toilet จะรอดไหม ขอให้มันไม่รอดเถอะ ตายซะ โอเค ลุ้นลุ้นลุ้นมากลุ้นมาก รู้สึกลุ้นจริงๆ เดี๋ยวผมขออัปเกรดตัวโถส้วมตัวนี้ก่อนดีกว่าโอ้โหไม่รัวๆอย่างนี้ จะฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ยวางแผนทำอะไรกันอยู่ โอ้โห ขอให้มันไม่รอดกันเถอะ ขอให้มันไม่รอดโน่มันเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้ว หืม ทำไงดีอ่ะ อีกแล้วเหรอ ทิ้งผมอีกแล้วเหรอ อยู่ไกลแค่นิดเดียวเอง ไปไม่ถึงได้ไงเนี่ย เกต อือหือ ไกลมากเลย ไปถึงได้ไง เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้มันต้องเจอผม มันต้องเจอผม มันต้องเจอผม มันมาทางนี้มันเจอผม โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห การแรงอยู่นะ แต่ว่าไม่แรง โอ้ได้ยี่สิบเก้า wave เองโห แล้วคือ นี่สร้างให้ผมเล่นเหรอเนี่ย โอ้ my god ยากจนจะขนาดนี้ จะเล่นได้ยังไง ว่าผมจะวางตัวนี้ดีกว่า เออ วางตัวตัวนี้เพิ่ม นี่วางตัวนี้เพิ่ม วางตัวนี้เพิ่ม อือหือ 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 เลือดมันต้องลด เลือดมันต้องลด มันต้องตาย ต้องตาย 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 มันต้องตายสิ ยากขนาดนั้นเลยเหรอ อืม โอ้โห นิดเดียวเอง ขยับไม่ไกลเลย โอ้ ก็แม่ตัวนี้ขยับอีกแค่นิดเดียวก็ได้แล้ว โอ้เอ้ย ได้แค่นี้แหละ มา ครั้งที่สอง ครั้งนี้ถ้าผมแพ้อีกผมไม่ยอมแน่ ต้องได้มากกว่า wave นี้ ครั้งที่สองผมจะได้กี่ wave ไปดูกัน มา let's go ไปกันก่อน นี่ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนตอนนั้นเลยครับ wave wave ยี่สิบเก้าป่ะ let's go ตอนนี้ผมก็อยู่ wave ที่สิบแปดแล้วนะทุกคนดูสิ โห wave สิบแปด เจ๋ง มาไกลได้ไง โอเค กดอัปเกรด ต้องอัปเกรดได้ได้ ต้องอัปเกรดได้ได้เงินต้องพออัปเกรด ตี แล้วก็อัปเกรดตัวคอกเป็นตัวหลักเลยครับทุกคน ตัวคอกเป็นตัวหลัก รอบเกรด laser gun ด้วย ส่วนใหญ่มันจะวะยาก ยาก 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 มันจะยากจริงๆทุกคน มันจะยากที่ wave wave แถวแถว wave อะ wave เท่าไหร่นะ สัก wave ยี่สิบเจ็ดจริงๆจะยากละ จะกลัวละ มันยากยากอะใช่ไหมทุกคน แต่ไม่เป็นไร ถ้าถึง wave ยี่สิบเจ็ดผมจะเตรียมตัวให้พร้อมเลย อย่างแรกผมก็แค่อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรจนกว่าจะถึง wave ยี่สิบเจ็ดโอ้โห โอ้โห ไม่ทำอะไรก็ละ ไปเลย อึบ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 อืมอืม เราต้องอัปเกรด Clock Spider เป็นหลักกันทุกคน หลักนะ เป็นหลักนะ เราห้ามอัปเกรดไอ้เจ้าตัว Rocket Launcher Toilet นะทุกคน ถ้าเราอัปเกรด อัปเกรดปุ๊บเราจะไม่มีเงินมาอัปเกรด Clock ด้วย เพราะว่า Clock จะเพิ่มความไกลในการโจมตีเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากเงินที่เราได้จากการที่เราโจมตีพวกนี้ค่ะทุกคน ซึ่ง มันก็เลยออกไปทางขอบหน้าจอแล้วทุกคน โอ้ my god ไปไกลขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเสียเงินนะทุกคน ไม่ดีนะไม่ดี หืม โอเค เราต้องอัปเกรด Clock Spider เป็นหลักนะทุกคน Clock Spider เป็นหลักเลยนะ ต้องเป็นหลักด้วยนะ อัปเกรด Clock Spider เท่านั้นเราต้องอัปเกรด Clock Spider เท่านั้น เดี๋ยว มันจะแพ้อีก Clock Spider จะได้มีความไกลเยอะขึ้น อืม ต้องทุ่มเทให้ Clock Spider ก่อน What ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจมาได้ไง ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจมาได้ไง เดี๋ยว นี่ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมผมเห็นปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจอะ ว่าผมไม่น่าตาฝาดทุกคนน่าจะเห็นด้วยกัน รัวรัวรัว โอ้ ใกล้ละใกล้ละหืมใกล้ wave ยี่สิบเจ็ดแต่เงินผมพร้อมแล้ว เงินผมใกล้จะพร้อมแล้วนะ ผมจะได้ไปแบบตีไกลๆแบบรวดเร็วรวดเร็ว wave ยี่สิบเจ็ดจะได้แบบรอดไปได้แบบสบายสบาย มันจะกลายเป็นสบายสบายอย่างที่ผมพูดไหมแต่คำปฏิบัติจริงอะนั่นแหละ โอเคโอเคทุกคนเราจะต้อง ดูซิว่ามันจะง่ายขนาดไหน ถ้าสมมติเราอัปเกรดอีกรอบหนึ่ง อืม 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 ไป บอส Toilet บอส Toilet มาเป็นกองเลย ยังไม่พอยังไม่พอเราต้องโจมตีบอส Toilet ผ่านทางอีกทางนึง <laughs> คิดว่ามันจะพอเหรอ บอส Toilet แกตายแน่แกไม่รอดแน่ <laughs> ทุกคนผมเพิ่งสังเกตบอส Toilet มันมีตัวเดียวด้วย นี่ก็จัดเลย โดนแน่ มีตัวเดียวก็ตายสิครับจะรออะไร มีบอส Toilet ตัวเดียวผมว่ายังไงก็ง่ายง่ายแล้วผมไม่ต้องวางตัวอะไรต่อแล้ว มันนานแล้วมันมาแล้ว นี่โจมตีแบบรัวๆ นี่ นี่มันก็จะมาอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้แหละ สิ่งที่ผมต้องการ เว็บยี่สิบสี่แล้วเมื่อไหร่จะได้ ได้สี่สี่พันสักทีจะได้เงินสี่พันจะเลยเนาะ เมื่อไหร่มันจะได้เนี่ยโอ้โหบอส Toilet ให้เงินเป็นพันเลย อันนี้ก็เจ๋งสิ ให้เงินเป็น เป็นพันสิ นี่ไง หกพัน เฮ้ยให้เงินเป็นร้อยให้เงินเป็นร้อยดูสิให้เงินน้อยเกินไปไหม อืมทำไมบอส Toilet ตอบเงินน้อยจังเลย แต่ไม่เป็นไรเป้าหมายของเราไม่ได้เล็งอยู่ที่บอส Toilet หรอกฮะ เราเล็งอยู่ที่ พวกนี้ มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน แต่มันมาทางนี้มันไม่รอดแน่มันเจอผม อืมมันมาทางนี้แกไม่รอดแน่ ดูมันมันเดินเดินกันเรื่อยๆใช่ไหมผมจะอัปเกรดตัวนี้ระหว่างที่เจอตีบอส Toilet ตัวที่มันเลือดเหลือน้อยน่ะหนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบห้าตอนที่มันเลือดเหลือน้อยอ่ะ จะโจมตีมันให้แบบจุใจเลยแล้วอัปเกรดให้มันไกลกว่าเดิม จนพวกนั้นไม่รอด แกเจอฉันนะดี ทีนี้แกตาย แกตาย แกไม่รอด อัปเกรด ห้าห้าห้าเอาล่ะทีนี้เอาล่ะทีนี้ว้าวุ่นเลยว้าวุ่นเลย จู่ๆก็หนีไปได้แบบไร้ไร้ไร้ความหวังเลย กะจะไปแบบชิวๆกลับมาพบเจอกับสิ่งไหน สิ่งที่ผมไม่ต้องการให้มันผ่านมาให้ได้ อ้าวหลับเฉย หลับนานด้วย ตื่น เออจัดการอย่างนั้นแหละชอบ เซลทิ้ง เปลี่ยนเป็นคอก นี่เซลเซลทิ้ง แค่นี้มันก็ต้องได้แล้ว เพิ่มคอกอีกตัวหนึ่ง ฮึม นี้เตรียมพร้อมเวฟยี่สิบเจ็ดได้เลยทุกคนดูสิ มันดีมาก ตอนนี้ผมว่ายังไงก็พร้อมเวฟยี่สิบเจ็ดแล้ว ระยะการโจมตีกับดาวไม่เห็ด พร้อมเลย แดงขนาดนี้รับรองว่ายังไงก็ต้องพร้อมอ่ะนี่ Wave ยี่สิบเจ็ดเตรียมพร้อมตัวให้เรียบร้อยเตรียมตัวให้เรียบร้อยมาแล้ว wave ยี่สิบเจ็ด wave ที่ยากมากใครๆว่ายาก ผมก็ว่ายากครับทุกคน ไม่ใช่รวมถึงผมผมก็ว่ายาก ทุกคนว่าด่านนี้มันยากที่สุดเลย ใช่มันคือความจริงครับทุกคน ยากมากเลย อัปเกรด ตึ๊บ wave ยี่สิบเจ็ดหายไป ปุ๊บ ไม่ใช่ wave ยี่สิบเจ็ดอาจจะเป็น wave ยี่สิบแปดก็ได้ นี่ไง wave ยี่สิบแปดชัวร์ดู wave ยี่สิบแปด โหดมาก โหดมาก โหดเกิน wave ยี่สิบแปดโหดเกิน หืมหืม เฮ้ยโหดเกินโหดเกิน wave ยี่สิบแปดโหดเกินต้านโหดเกินต้าน ไม่เป็นไรไกลนิดเดียวแต่โจมตีให้มันแตกกันเถอะ นี่หายไปแบบพริบตา ผมว่า wave ยี่สิบเก้าน่าจะยากอยู่นะ หืมโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ไปเลยแบบรัวๆไปเลยแบบรัวๆเอออย่างนี้แหละผมชอบผมชอบผมชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แหละกูดกูดต้องโจมตีแบบแรงๆต้องโจมตีแบบแรงๆเออโอ้โหเดียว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 มาไวมาก Flying Toilet Launcher Toilet เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแบบรัวๆอย่างนี้ผมไม่ชอบต้องจัดการแบบแรงๆ ต้องจัดการแบบแรงๆให้ให้มันได้รู้ไป โอ้โหคำไกลก็ยังไม่พอครับเดี๋ยวมันจะต้องมาอีกอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะไม่รอดแน่ มันเจอผมสิ อย่างนี้ถ้าเจอผมผมไม่รอดหรือเขาหรือมันจะไม่รอด มันเดินมาแล้วทุกคนเดินมาแล้ว เดินมาก็ กำลังจะมาถึงแล้วใกล้ละใกล้ละดูนะ ไปเลยโจมตี นี่โจมตีแบบแรงๆแป๊บเดียวหายเลย ไปเลยต่อครับเวฟสามสิบอืม อืม นี่ ใกล้สี่สิบแล้วผมจะได้อัปเกรดสักที ขอสี่พันเถอะ What the hell ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยบอสตัวนี้ ไม่เคยที่จะเห็นมันมาก่อนเลย โอ้ my god เพราะตัวนี้คือวิ่งไวมาก แต่โดน damage จากผมอยู่ดี วิ่งไป ลุย เริ่ม จึบจึบเลยเลย เอาเลยเอาเลยใส่รัวๆแบบนี้ จึบ สองพัน ออ้าว อีกแล้วเงี้ยเหรอ แสดงความไม่พอใจอย่างหนัก อ้าว อีกแล้วอ่ะ Clockman ไม่ได้เรื่องเลย Clockman ไม่มีประโยชน์เลย ที่ตัว Clock ของผมมันมันเป็นอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย อือ Clock ไม่มีประโยชน์เลยแฮะ โอ้ในที่สุดผมก็จบได้ที่ wave สามสิบแล้วทุกคนบอกเลยว่า Clock ไม่มีประโยชน์เลยเลย หืม Clock คือ Clock นิดเดียวเองขยับไม่ได้หรอ คือเลือดมันเหลือนิดเดียวจริงๆนะทุกคน โอเคสามสิบก็คือสามสิบ โอเค เราจบกันที่ wave สามสิบนะทุกคนโอเค ก็ตอนนี้นะครับเราได้ทั้งหมด wave สามสิบโอ้โห Endless Mode ได้สามสิบเหมือนเดิมอีกละ ผมว่า ไมโครเวฟมันก็แย่อยู่หรือเปล่าไม่แย่นะ ถ้ามันหยุดได้ในโหมดนี้มันน่าจะโกงน่าดูเลยแหละ ถ้ามันหยุดได้นะ ใช้มัน แต่ถ้ามันหยุดไม่ได้ผมจะไม่ใช้ แต่ไอตัวเนี่ยผมจะอัปเกรดยังไงก็ไม่รู้ อัปเกรดยากก็ยากราคาก็แพง แต่ damage ก็ไม่ได้แรง อะไรเนี่ยทุกคน ผมว่ามันน่าจะยากเกินไปกว่าที่ผมคิดไว้แล้ว มันน่าจะยากเกินไป สามสิบก็สามสิบ โอ้ย ได้แค่สามสิบนี่นะ โอ้เอ้ยถ้าได้สามสิบอยู่ เกือบจะไปได้ถึง wave หลาย wave ละ สามสิบก็ได้ ในที่สุดเราก็จบกันที่ wave สามสิบเหมือนเดิม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ